สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับร้าน KiKi สี่ Shop นะครับผม วันนี้จะมารีวิวอ่า Battle Spirit ไทยนะครับ ภาค Double Drive นะฮะ ชุด บี เอส DBD สองขีดสี่ ครับผม อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับผม ชุดที่เรารีวิวเพิ่งออกมาเดือนนี้เหมือนกันพร้อมกับชุดสีเขียวรอบที่เพิ่งรีวิวไปนะครับผม ซึ่งชุดก่อนเดือนชุดเดือนที่แล้วจะเป็นแดงกับม่วงนะฮะ ซึ่งชุดนี้นี่ก็จะมีเหมือนกันนะครับผมเป็นหลังกล่องให้นะครับอย่างละใบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากี่ใบ แล้วก็มีสุ่มหลังฟอยล์หลังกล่องเหมือนกันเป็นพวก สิบสอง ราศีแล้วก็ ultimate บางใบครับผม ชุดนี้จะเน้นไปที่การเล่นวน Accel นะครับผม สิบสอง จักรพรรดิแห่งเทพแห่งปีวอกครับผมหนุมาลินครับ ตัวนี้ก็มีความสามารถเป็น seal เหมือนกันนะครับผม เมื่อถูกอัญเชิญครับ สามารถนำ soul core นี่ใน reserve เราไปวาง ride เราได้ครับใน step ของผู้เล่นทุกคนสามารถใช้งานไม่จ่าย cost Accel นี่ ในมือเราได้เมื่อเป็นเช่นนั้นสามารถอัญเชิญไม่จ่าย cost แทนการไปวางนอกมือได้อ่ะใช้ text Accel ปุ๊บแล้วก็ spam board ได้นะครับ แต่ต้องไม่ attack step นะ พวกตัวที่เป็น Accel ตอน main ไม่เกี่ยวนะครับ ก็อยู่นอกมือเหมือนเดิม seal ครับ attack step ของเรา ถ้าสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพสิบมงกุฎของเราโจมตีอยู่สปิริตเลเวลหนึ่งสองสามอ่าเลเวลหนึ่งสองทั้งหมดคู่แข่งจะป้องกันไม่ได้นะครับ เป็นฟอยล์หน้ากล่องให้มาหนึ่งใบ อ่านี้ Accel ของใช้งานยาวๆเหมือนกัน ตัดจบ pattern ให้มาสอง อุ้ยติดมือโทษครับ อ่า นี่ก็ด้วย ของใช้งาน ยังไงเล่นสิบมงกุฎก็ควรติดไว้ มีเก็บไว้ สี่ขึ้นไปตีไม่เจ็บครับ ให้มาสอง เพนตัน อ่า สอง ลิง ให้มาสาม อ่า นี่ก็ให้มาสาม อ่า อันนี้ให้สามเหมือนกัน เอาไปเล่นเหมือนกัน เป็นตัวใช้เหมือนกัน นี่ตัวนี้ น่าเก็บมาก ใช้ยาวๆ ใช้ยันยุค อ่า โคลินซิกเหลืองมาเลย ตัวบวกเจม เนี่ย ใช้ยาวเลย ตัวนี้น่าเก็บมากครับ นี่ก็เหมือนกัน แล้วก็ให้มาหนึ่งเหมือนกับชุดเขียวเลยครับผม เป็นไม่ฟอยเนาะ อ่า ให้นี่มาด้วย อ่า นี่ก็ ใช้ยาวเหมือนกันครับผม จนโดน ถ้าจะไม่ผิดโดนแบนหรือโดนลิติกนี่แหละ จำไม่ได้นะฮะ ใช้ยาวเหมือนกัน อ่า อันนี้ก็ด้วยยุคนี้นิยม ให้มาใบเดียวด้วยโอ้โห มันไว้เก็บของนะครับผมใช้ยาวนะคนเนี้ยแล้วก็ช่วงเนี้ยใช้ใช้งานดีด้วย ด้วยมี trigger counter ให้นะครับผม หลักๆก็มากัน อะไรแลกหน้าไมเซอร์อะไร ถ้าตอนญี่ปุ่นเขาแลกหน้ามันมาแรกๆมันไม่โดนเล็กติกไง ใบทุบโต๊ะของเหลือง ทุบเราได้จั่ว อ่านี่ก็ใบ แน่นอน ใบเปิด ใบเปิดสามหาของครับ อ่าหมดแล้วทีนี้เป็น promo แล้วครับผม อันนี้ก็หนึ่งในใบใช้ยาวนะฮะสำหรับคนเล่น deck Accel นะครับหรือใครเล่นแดงจะใส่ก็ได้นะ เพราะว่าก็เหมือนจะเป็น double draw ไว้จั่ว แล้วก็เป็น Accel ด้วย ให้มัน อ่า นี่ของม่วง ใบนี้ก็ใช้ยาวนะครับผมสำหรับ deck ที่ม่วงเดี๋ยวมันจะมี deck ม่วงเล่น Accel นะฮะกับ deck เหลือง เล่น combo loop นะครับผม อ่าใบนี้ก็ใช้ยาวเหมือนกัน นี่ก็ด้วยสำหรับม่วงเล่น Accel นะครับผม อ่านี้ของฟ้า ไปใช้เหมือนกัน อ่านี่ก็หนึ่งใน combo loop ride นะครับผม จัดไว้ของดีมาเยอะฮะชุดนี้ อ่า อันนี้ เอาคนละตัวคนละตัว ก็ได้ใช้เหมือนกัน อ่าอันนี้เป็นฟอยล์สุ่มหลังกล่องครับผม รอบนี้ได้ Aquarius Aqua Illusion มาดูกันหน่อยว่าได้ promo ชุดนี้มันให้กี่ใบนะ เหมือนจะน้อยกว่าเขียวนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ใบครับผม เขียวรู้สึกจะให้สิบแปดอันนี้ให้สิบสี่ ไม่นับรวมมาฟอยล์สุ่มหลังกล่องนะครับ อ่าวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ